เออเสียง <laughs> ลังเทียนนี่ไล่ไปขั้วหนูเด้บ้าย่านเฮานั่นน่ะ
เนี่ย เออ
เอ้าเอ็ด
แต่เสียงผู้อยู่ข้างล่างนี่แห้งแต่เนี่ย
อันนั้นกระดาษมือโพด
เอา
ย่างตนหน้าตาเฉย คือยังคำเฝ้าแล้วว่าเคยบวชเคยอย่างว่าได้เพิ่นว่าเป็นให้เครดิตเจ้าของกัน ให้เครดิตเจ้าของครับ
ไอ้เหี้ย
เคยบวชเคยอย่างมา ได้นึกภาพนะ ย้ำเจ้าเป็นตัวไปเอ้ยย้ำแม่ออกบินบาทบินอย่างนี้เจ้าสิบอดมีความระวังเนี่ยบัดมาอยู่กับหมู่ข่อยเจ้าคือบ่ระวังอย่างจักน้อยนะ ยังถืออันหวดเข่าไปไส้กันตัวไปโกโก้ซินี่ไหม <laughs> แล้วแต่ผู้ใดที่สนใจสินะแบบย่างไปโกโก้ บ่ได้ว่าขออนุญาตแยกตรวจแยกอย่างจังน้อยนะ บ่ให้เกียรติเจ้าของสถานที่อย่างน้อยนะ เพราะไม่ได้เอ็ดคือจังย่างไปธรรมดาเนี่ยเอ็ดเข้าใจบ่ คือจังย่างไปเรียนบักฮุ้งธรรมดาบ่มีอย่างเกิดขึ้นนะ เอาพี่น้อง เขาบอกเราเป็นพระสงฆ์ เขาบอกเราว่าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะเอ็ดอีหลีได้ไอ้เราเห็นไร
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้
ไม่เป็นไรล่ะเฮ้ย
โอ้ โอ้ โอ้
อะไร
โอ้ย โอ้จนจบไหม โอ้
อะไร มันคือการ มันเห็นภาพมันว่า เพิ่นใส่กางเกงแดงเพิ่นน่ะแม่กางเกงแดงกันนั่นไหมกางเกงแดงไง
โอ้
กางเกงแดง
บูบูบู บู บูจน เดี๋ยว พักจะเปิดก่อนนะพี่ยาม
นั่นบ่
โอ้บอกไว้
กันขยี้ต่อตายได้บ่เอ็ด
บู ตายเลยพี่ยาม
เฮ้ย
ยี่ บูย
เนี่ย
เห็นครับก็เห็นภาพ
เห็นภาพกันไรเดียว
เห็นคักภาพคักก็เหี้ยเลย
ปูเป็ด
บูยพยายามจะยี่เขาอีกแห้งไง ปูอันเนี้ย
เออ
ตายยี่หลีเด้อพี่ยามผมบอกเลยผมตายยี่หลีกันไปเมื่อกี้เนี่ย
แม่นบ่
แม่นคันคือจังเมื่อกี้ผมตายยี่หลีเอาแบบ บ่ยั้งเลยล่ะ จนเมื่อยเนาะ
ตัวเห็นภาพว่าเราย่าง
เมื่อกี้จน เห็นภาพแม่
ใช่ไหมย่างไปทำ ว่า ขอดูนะยายยิงยายตรวจบริวารยายเชื่อพูดไปโกโก้เลย พูดไปโกโก้ซื่อๆเนี่ยเอา มันเกินไปว่าตัวเอาคนน่ะ เอ็ด บอกว่า
โอ้
โนมูบดพวกนะอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็นั่งอยู่นะกัน
บ่ เออแม่
เที่ยที่ขออนุญาตยังเขาเพราะว่าอย่างไปสิแม่พูดไปซื่อๆเนี่ย เอาเอ็ดว่ามันเกินไปว่าไหม
คันมันไม่เสียง คันมันไม่เสียงว่าเป็นยัง แล้วแต่ละเทือนี่พี่ยามแห้งนี่ดิมันบอก
เออ เอาแล้วเทียว่ามันขี่พอ บอกแต่ว่าจังหวะการเคลื่อนตัวละเอียดคือเคลื่อนตัวแบบธรรมดาแบบเงียบเรียบคือจะงูตัวแค่เห็นงูออกจากไอ้มันเป็นน้ำคันเทียนนะบ่มันก็เลื่อยไปธรรมดาโดยบ่แม่นว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น
เดี๋ยว ผมมักนะ บู บูไม่อยากผม บัว โอ้ ย ไอ้นี่ ตายที่มันซื่อ ในชิดไทย ตายเด้อ
เออว่า
เออ บูอันนี้เห็นภาพคักเนี่ย โอ้แม่น โอ้ โอ้ย ปาด เนี่ย ปาด โอ้จนจะต้องแล้ว
โอ้มันเห็นภาพคะแนนบ่
โอ้เห็น
เอ็ดแล้วเทียนี่ไอวาตัวสเกตว่าเราเดาไปข้างหน้าพร้อมกันลมมันดัดด้วย ใจจอยไหมถือเขาว่าสิแม่ถือไว้ด้วย
โอ้ย
บ่ได้พอกันโดน จักรยานกับไม่ส่งกับไม่ชุดกับโก้เบาจอดเท่แต่ว่า
บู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  เฮ้ย เอาตัวกันปันนี่ ตายทิมซื่อๆเลยนี่เด้อแบบนี้
ฮะ เรียบร้อยเลยบ่
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเลยนอกเลยช็อกเลย
อ๋อ
ช็อตเลย ช็อตเลย
หัวกระเรียนสั้นป.2นี่นะไปอ่านหนัง้สือให้ยายฟังอ่านได้หลายประเด็นหลักค่าจ้าง
โอ ย
อ่านได้สุโตอยู่
ใช่ไหม ออก มันข่อยเลยพี่ยามมันบอกแต่ละดอกนี่เอามันบอกเอาแบบเสือแม่ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะฟังอย่าไป
คือ จะย่างบ้านเขาปลูกธรรมดาเลยพี่
กัน
คือจะย่างไปแบบว่าเจ้าไม่ได้รับผลกระทบหรือว่าผู้จะเป็นลม ตัวเคยเห็นคนบ้านเขาปลูกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอย่างนี้ได้ ย่างไปธรรมดาแบบเรียบๆเลยนะ
ไปเสยไปแล้วน่ะ
คำบอกว่าเคยเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะมันบินบาทบินยันไปไหน
เออ มัน
ว่ามาหามาหยังบวช ประเด็นทำนั่นหนึ่งสองประโยคอย่างนี้นะมันจังไหนจะเดียว
บู มัน หางเดียวกับมีบิดมีไอเจ้าของเลยเนาะมันว่าหางเดียว
บอกหมู่บอกพวกว่านี่เหตุผลเหตุ
โอ้โทษหลายๆเด้อ
บอกเหตุผลเหตุอย่างแน่นอนแม่นบ่
เอาเหตุผลมาว่า มากบเกินกับใครอยู่
อันนี้บ่มีหมาเนี่ย
บ่มีหยังแน่กันใช่ไหม พูด
เรียบๆนิ่งๆซื่อๆน่ะ
เสยไหม
โอ้มันก็เกินไปอยู่หรอกไอ้ว่าน่ะ
บู อันนี้แหละเด้ออันแนว
แนวเขาตายกันเห็นบ่
บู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 
เอามือนี้ร่างกายไอ้พร้อมเด้ไอ้ก็ใส่เต็มแม็กแล้วมือนี้
เอา จนอยู่จนจำไว้เนาะ คือคักแน่เนาะเห็นภาพขับชัดเจนเลย
คนบอกให้ชัดแล้วครับผู้นึงก็เห็นภาพอีหลี
ภาพ แมนก็ยีกมันเนี่ยโอ้มันเห็นภาพมาก่อนแล้วจริงๆเราเนี่ยแหงมาซ้ำลงไปขยี้ขยาย
ผู้เฒ่าไว้ไม่
มา
นั่งใกล้ไว้ก็แท้บ่จอด
ช็อตลงกับมุงเนาะ
เอานี่ไปนี่จอด
เอามึงตัวบันนี้
ยาแคปซูลวีแม็ก
มันบ่แม่นดอกคันเธอเดียวมันว่าล่ะคันเธอเดียวมันเป็นไหนอันจังนี้ก็ได้เนาะนั่นเนาะที่ยามมาว่า อันนี้ตลอดมาก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องปกติไปเลยบอกจังไหนจริงๆน่ะเนาะที่ยามมาว่าล่ะ
บ่มีหยังเกิดขึ้น
บ่มีอย่างเกิดขึ้นไหม
บ่มีหยังเกิดขึ้นบ่ง่ายซะ
มีอย่างเกิดขึ้น สิ่งที่ผ่านมาก็คือผ่านไป
แม่นซ้ำนั่น ไอ้ซ้ำนั่นบ่ให้หยังเลยทั้งสิ้นเลยบ่
บ่ให้ราคา
ให้ความเกรงใจบ่ให้คิดว่าชีวิตนี้มันเหมาะสมเอื้อนเอื้อยอย่างบ่มี ซ้ำนั่นคือเฮ็ดไปเป็นปกติ คือจังขี่มอไซค์ไปเซเว่นนี่ไหม เราก็กลับมาธรรมดาเนี่ย ถ้าสิเปรียบเทียบยังไงคือมันปกติค่ะกันนะเอ็ดปกติค่ะกันนะ
ปกติเลย
เนาะ
แบบธรรมดา
จะมี
ธรรมดาครับกิเลสนะแบบ
ไอ้บอกซื้อนะ
มาไหน
มองที่ล้างจานมันบ่แล้วย่างไปมองห้องครัวเนี่ย
เออ เออ
มองหันเป็นครัวยายจอยบ่ไอ้ที่ขึ้นไปมองไม่ได้เด้
เออ มาไหน
เส้นทางตด เส้นทางตดยายจอย อยู่เนี่ยเอาแล้วสมมติว่ายางเสร็จดีแล้วตดอ่ะอีนี่ตาดปาดปาดปาดมามองล้างตัว เส้นทางตด เอ็ดเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
บ่ไอ้บ่สงสัยยังดอก ขันคนคนหนึ่งเนี่ยไอ้สงสัยมองเดียวว่า <laughs> มันเอาล้มมาจะใส่กระดอกกระเดีย เอ็ด มันเอาล้มมาจะใส่กระดอกกระเดียเอาตัวเอาล้มมาจะใส่กระดอกกระเดียมาพุ่งนะ
แต่ละเทียออกมาแมน ยังอีหลีเลยบ่แมนธรรมดาเลย
ลอจักรยานลอนึงแล้วเทียนออกเทียเดียว ลอจักรยานลอนึงเอาแล้วใส่คนเนี่ย มันสิปล่อย มันสิปล่อย มันสิปล่อยจักรยานมาจากล้อตัว มันสิปล่อยมาจากล้อมันจะค่อยสิได้ มันจะค่อยสิได้ต่อเนื่องขนาดนั้นเนี่ย มันสิได้ต่อเนื่องขนาดนั้นน่ะมันต้องเบิดจักรยานจากล้อ ไอ้ถามเท่านั้นแหละคือเอา คือฟุบตัวเคยจักรยานหัวบ่มันก็เอาโดน มันก็ ตัวเคยจักรยานเหยียบอย่างที่มันยางหัวแล้วมันออกแค่เดียวบ่ฟุบเนี่ยมันก็ซ้ำนั่น อันนี้ ท่านด่วน39อ่ะเอส39กูไม่ได้เอาหลายเนี่ยพรึบไปอีก เอาอีหลี39เท่านั้นเอากินเท่านั้น ไอ้ว่าบ่ต่ำกว่า4 เซน ไอ้ว่า บ่ต่ำกว่า4 เซนเอสอีหลี
โอ้โอ้
พักก่อนบ่
โอ้ พักก่อนแม่พักก่อนพักก่อนไม่เอาคนเจ็บท้อง โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย
คนนางเส้นตื่นโอ้ยคนนางอันเส้นลึกอยู่แล้วแต่มาเจอสยามใช้ยองเอาจนอยู่แล้วเนาะ